ถามความรู้สึกจะเป็นอย่างไรมันตอบไม่ถูกอ่ะ
ครับ
มันตอบไม่ถูกเพราะมัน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 เจ็บปวดกับการสูญเสีย
ตกใจ
เราว่าเราสูญเสียมาเยอะต่อเยอะ แล้วก็นี่ก็เหมือนคนในครอบครัว
อืม
โป๊งเหน่งก็เหมือนคนในครอบครัว เพราะว่า
กราบขอบพระคุณนะครับ
อยู่ในวงการตลกด้วยกันอยู่ด้วยกันมาจนเห็นมาตั้งแต่มัน
นะฮะ
ยังเพิ่งเริ่ม
ก็กราบขอบพระคุณนะฮะที่
เข้ามาเล่นตามคาเฟ่ในยุคนั้น
มาร่วมไว้อะไรนะครับก่อนที่เรา
นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็
นะฮะจะได้
อยู่ด้วยกันสามสิบปีได้มั้งมา
นำร่างของโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
มาอยู่คณะนุ้ยผมเป็นคนมอบคณะให้นุ้ยไปทำต่อ
นะครับ
อืม
นะแล้วไอ้นุ้ยทำต่อเสร็จก็มาอยู่ก่อนบ่ายก็จากก่อนบ่ายจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เกือบเกือบสามสิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว
อย่าง อย่างความ
กราบขอบคุณช่องวันด้วยนะครับช่องวันนะฮะที่
อย่าง ความน่ารักของอาโป๊งเหน่งครับผมมีแบบยังไงบ้าง
ได้มาร่วมนะครับขอบคุณไทยรัฐนะฮะ
ความ
แบบ
ไอ้นี่มันเป็นเป็นตลกที่ก้าวร้าวนะแต่ก้าวร้าวน่าเอ็นดูนะ
<laughs> เออ นั่นแหละ
แต่ก้าวร้าวน่าเอ็นดูก้าวร้าวแบบเป็นคนทะลึ่งตึงตังแต่น่าเอ็นดู
ครับ อืม อืม
เป็นคนที่ดุดันแต่น่าเอ็นดูเวลาเล่นแล้วมีเสน่ห์
ครับ
ใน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 ความรู้สึกของโป๊งเหน่งเนี่ยคือโป๊งเหน่งก็คือครูของตลก
ครับ
เด็กๆตลกอีกทีหนึ่งซึ่งเด็กๆตลกเนี่ยจำเป็นแบบอย่างนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาเนี่ยเขาทำอะไรที่คาดไม่ถึงทำอะไรที่ที่ทำแล้วมีเสียงหัวเราะ
อืม อืม ครับ
ทำแล้วอยู่ข้างแล้วสบายใจแต่บางทีน่ารำคาญ
อืม <laughs>
<laughs> มันสบายใจแบบน่ารำคาญคือมันเป็นที่ที่อะไรที่น่ารักมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะ
ครับ อืม
โป๊งเหน่งเนี่ยเขาทำอะไรได้เขาเป็นได้เหมือนหมดทุกอย่างก็จะเป็นอะไรก็ได้ก็
ครับ
อันนี้คือเสน่ห์ของเขานะคุณอา
เป็นได้เหมือน เสน่ห์ของเขาครับเสน่ห์ของเขา
ความน่ารักของพี่โป๊งเหน่งตัวตนของเขาที่คุณอาสัมผัสได้
คือคือทั้งอยู่กับผมเนี่ยมันมันมันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอะ ทั้งทั้งมาขอขมาก็แล้วทั้งทำผิดก็ขออภัยก็แล้วเราก็ให้อภัยกันอยู่ตลอดเพราะมันเป็นครอบครัวมันเป็นครอบครัวแล้วก็แล้วก็มัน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 รักและผูกพันกันในสายอาชีพ
ครับ
คืออาชีพตลกก่อนอื่นถึงจะไม่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกันถึงจะอยู่คนละคณะกันถึงเวลามันจะรักกันมาก
ครับ
มันจะดูแลกันมากเรียกว่าอย่างอย่างสมมุติงานอย่างเงี้ยจะมากันหมดอะถึงเวลาก็มากันหมดไม่ใช่ทั้งทั้งที่ไม่เคยสนิทกับพี่โป๊งเหน่งหรืออะไรก็แต่ว่าด้วยจิตวิญญาณของความเป็นศิลปินตลกเนี่ยเขายังมีความรักความผูกพันซึ่งกันและกัน
ครับ
มีความเสียสละให้ซึ่งกันและกัน
ครับ
ฉะนั้นความผูกพันตรงนี้มันมีค่ามหาศาลยิ่งใหญ่ฉะนั้นการอาลัยของของโป๊งเหน่งในวันนี้ผมเชื่อว่าน้องๆศิลปินพี่ๆศิลปินเพื่อนๆศิลปินรู้ข่าวเนี่ยต่างคนต่างไม่สบายใจแน่ต่างคนต่างร่วมไว้อาลัยแน่
ครับ
ค่ะวันนี้ตอน
ครับอาเป็ด อาอาเป็ดครับ อย่างมุกสร้างชื่อของอาโป๊งเหน่งอะครับ คือแบบมุกไหนครับ อาเป็ดพอจำได้ไหมครับ?
คือมัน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 อย่างอย่างตอนที่เขาเล่นก่อนบ่ายนะที่เขาทำที่ผมว่าเรตติ้งที่เขาเป็นตัวที่ทำเรตติ้งดีคือเขาเล่นขุนช้างขุนแผน
อือ ๆ อา
ตอนขุนแผนฟันม่านก็เล่นขุนช้างอะไรเงี้ยเนี่ยเขาเขา character ก็จะเหมือนเลยแล้วก็จะขออนุญาตใช้ก็ว่าโกนบาทามากเวลาเขาจะเล่นเนี่ยเขาเขาเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ
เออ ครับ
นะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เสน่ห์ที่ผมชื่นชอบโป๊งเหน่งนะ อ่าเรื่องเรื่องตลกเนี่ยทุกคนแต่ละ character
ครับ
มันก็เป็นแต่ละ character แต่ถ้าเผื่อในชีวิตจริงของโป๊งเหน่งเนี่ยผมว่าในโลกใบนี้ไม่มีใครรักนอกจากโรมิโอกับจูเลียตแล้วก็มีคู่นี้ที่มันรักกันมาก
ครับ
มันรักกันจนบ้าบอคอแตกมันรักกันจนแบบเราเห็นเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ยที่มันนั่งกันเนี่ยพอถึงเวลาเมียมันนั่ง มันก็เอาหัวไปไถบ้างเอาไปหอมบ้างไปแขนบ้างไปอยู่ทั้งวันจนน่ารำคาญ
อืม
สองแล้วเวลาไปต่างจังหวัดเวลางานต่างจังหวัดเนี่ยโป๊งเหน่งจะไม่ขึ้นเครื่องบิน เพราะว่าไอ้ แฟนก็ตัวโตแฟนก็อ้วนมากก็นั่งเบาะไม่ได้ก็ต้องขับรถไปขับรถไปก็ขับไปกลับแล้วก็แวะนอนกลางทางเนี่ยมันเป็นความรักของของของผมว่าหลายคนน่าจะเยี่ยงอย่างนะโดยเฉพาะในวงการตลกวงการศิลปินเนี่ยใช่ไหมมัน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 ไม่คิดว่า
อืม อืม
โป๊งเหน่งจะมีจุดแข็งตรงนี้ฉะนั้นบอกว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัวจริงๆ
เออ
ครับ
เราเห็นมา ยี่สิบ กว่าปีนี่คือเสน่ห์ของโป๊งเหน่งที่ทำให้
แต่ว่าพี่โป๊งเหน่งเป็นสุดยอดสามีด้วยเนาะ
สุดยอดสามีผม
ค่ะ
ผมผมผมให้รางวัลในตัวผมนะผมให้ก็เป็นสามีแห่งชาติ
อืม
อืม
ค่ะ
ผมบอกว่าคู่โรมิโอแล้วมีคู่นี้
อืม
อืม
<laughs> นอกจากนั้นจะผมจะไม่เห็นใครทั้งทั้งที่เราบางทีเรายังมีบึ้งตึงกันนะแต่เขาไม่
อืม
ค่ะ
เคยเห็นบึ้งตึงกับภรรยาเลย
ครับ
รักภรรยามาก
เขาไม่เห็นรักมากรักมากรักมากรักบ้ารักบอรักรักแบบรัก รักจริงๆอ่ะเราเห็นมาเราเห็นมาเราก็เลยบอกเออบางทีเราดูแล้วเออมันน่ารักเว้ยเฮ้ยทำไมมันทำได้วะบางทีเรายังทำไม่ได้คนอื่นทำไม่ได้นั่นคือเสน่ห์ของของโป้งเหน่ง
อืม ครับ ยัง ยังอาเป็ดยังอาเป็ดจำคำพูดสุดท้ายที่อาโป๊งเหน่งได้พูดกับอาเป็ดมาได้ไหมครับ
เออผมเนี่ยพูดกับโป้งเหน่ง บอกมึง ทำไมไม่ดูสุขภาพบ้าง
อืม
ทำไมวะ หาหมอบ้างสิมันก็หัวเราะแฮ่
อืม
ดูสิมึงมีทุกอย่างทุกโรคเลยเบาหวานความดันโรคหัวใจ ไตอักเสบปอดอยู่ในตัวเขาทั้งหมดเลยปอดทะลุทุกอย่างอยู่บอกทำไมไม่ดูแลสุขภาพหาหมอบ้างหรือเปล่าอะไรบ้างหรือเปล่าก็หัวเราะแฮ่ๆไม่เป็นไรครับพี่ผมไม่เป็นไร
อืม อืม
มันมันคำว่าคำไม่เป็นไรเนี่ยมันใช้เปลืองมากอะ
ครับ
ใช่ไหมกับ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 สุขภาพร่างกายนี่ไม่เป็นไรไม่ได้นะสุขภาพร่างกายเราเนี่ยมันมันต้อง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 ระวังต้องเฝ้าดูต้องเป็นห่วงเป็นใยกันนะตรงนี้ต้องดูแลกันนะมันไม่ใช่ว่า มันเหมือนเครื่องจักรอะหนุ่มๆเราก็โอเคใช้งานมาหนักมากแต่พออายุปั๊บเนี่ยเฟืองมันก็หลุดน็อตมันก็หลวมธรรมชาติของของของยุคใหม่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆว่ามันใช้เวลานานใช้ใช้ชีวิตอย่างสมบุกสมบันวันนี้ก็เลยต้องต้องบอกว่า อยากจะฝากน้องๆพวกศิลปินเหมือนกันว่าดูแลสุขภาพกันหน่อยนะพวกเราออกกำลังกายกันบ้างหรืออย่างไรกันบ้างช่วยกันดูแลสุขภาพกันหน่อยสำคัญมากครับ
ครับ ครับ
เมื่อกี้นี้ตอนวาระสุดท้ายได้ฝากคำพูดอะไรพี่โป๊งเหน่ง
ก็บอกว่า หลับไม่สบายเถอะนะไม่ต้องห่วงแล้วคนข้างหลังอะนะคนข้างหลังก็ต้องดูแลกันเองได้เขาต้องช่วยเหลือกันเองได้แต่ถ้าโป้งเหน่งยังอยู่ตอนนี้ความทรมานตกอยู่กับคนข้างหลังใช่ไหมแล้วก็สองโป้งเหน่งจะได้ไม่เจ็บปวดแล้วเพราะว่าต้องฉีดไอ้มอร์ฟีนเข้าไปในร่างกายมันก็ปวดมันก็ไม่ไหวเราเข้าใจอ่ะมันหลายโรคอ่ะที่ดุ๊กเล่าให้ฟังอ่ะหมอจะผ่าหัวใจให้ก็ไม่ได้หมอจะผ่านี่ให้ก็ไม่ได้นั้นจะผ่านั้นก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเลยใช่ไหมก็ต้องรออย่างเดียวเลยรอทำใจอย่างเดียวเลยก็บอกว่าให้ไปให้สบายไปให้สงบ นะเพื่อนๆยังอยู่ที่โน่นเยอะแยะทุกคนนะต้องไปกันหมดแหละทุกคนต้องตามกันไปหมดแล้วแต่จะเวลา ช้าหรือยาวแค่ไหนนานแค่ไหนอยู่ที่ตรงนั้นเท่านั้นเองอยู่กับการดูแลตัวเองเท่านั้นเองครับ